ตอนนี้เราก็ลงมาถึง ทาง ลอดใต้ถนนใต้อุโมงค์นะครับเพื่อที่จะไป ขึ้นรถไฟ สายสีแดงเพื่อที่จะเดินทางไป ดอนเมืองนะครับนี่เป็น ทางอุโมงค์ ใต้ดินนะครับ ที่สถานีกลางบางซื่อ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถไฟแล้วนะครับสายสีแดงกำลังเดินทางจะไปดอนเมือง นี่รถก็ได้เคลื่อนตัวออกแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลาสี่โมงเย็นของ วันศุกร์นะก็จะมีคนเลิกงานแล้วก็นักเรียนเพิ่งจะเรียนเลิกนะครับ รถไฟก็เลยค่อนข้างจะแน่นนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามา ที่ข้างในสนามบินดอนเมืองแล้วนะครับ กำลังจะเดินไปที่เกตสี่สิบสองที่เรากำลังจะ ไปขึ้นเครื่องนะครับ เครื่องออกเวลา สิบ เจ็ดสาม ตอนนี้นะครับตอนเที่ยงของวันเสาร์เราก็ มา รับประทานอาหารที่หาดคูเดือนะครับร้านพึงมูล นี่มันเป็นแพนะครับ มีทั้งแพ นี่ มีทั้งแพที่นั่งรับประทานอาหาร กับ เสื่อแล้วก็แพที่ มีโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ มีเยอะมากแถวนี้ร้านอาหาร ที่เป็นแพอย่างเงี้ยมี หลายสิบร้านเลยนะครับ นี่นะครับดูว่าก็มี ลูกค้าก็เข้ามาอยู่ประปรายนะครับก็มีเยอะพอสมควร ก็น้ำนี่ก็ ขึ้นสูงเยอะมากเลยนะครับแต่น้ำค่อนข้างจะขุ่นเนื่องจากว่าฝนตกบ่อยน้ำจะขุ่น แพอาหารก็เยอะนะครับ เป็นแม่น้ำมูลนะครับ ตอนนี้ก็น้ำขึ้นสูงเยอะ แต่ว่าแพเขาก็จะลอยตามน้ำขึ้นมานะครับ ก็ใครจะเล่นน้ำเล่นอะไรก็ต้อง เสี่ยงดวงเอาแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้น้ำมันค่อนข้างจะสูงแล้วก็ไหลแรงนิดหนึ่งครับ ตอนนี้อาหารเราก็มาแล้วนะครับ มีตำถาดกับข้าวผัด
ไข่ข้าวผัดทะเล
ไข่ ข้าวผัดไข่ทะเล หน้าตาน่าจะอร่อยนะครับ ดูแล้ว ตอนนี้เราก็เข้ามา ที่ ร้านกาแฟพันธ์ไทยนะครับ ที่ปั๊มพีที มีของขายเยอะแยะเลย ของขายเยอะ ขนมเยอะ พนักงานก็ดูน่ารัก แก้มกลมทุกคนเลย แก้มยุ้ยเชีย <laughs> ลูกค้าก็น่ารัก มีของขายเยอะมาก สามคนนี้มานั่งรอกินกาแฟแต่ลักษณะท่าทางแล้วน่าจะหลับคาแก้วกาแฟ
ดูดูพุงไปไปทิ้งร้านหนึ่ง มาหาที่ช่วย
มาแล้วครับหนึ่งอย่างท่าทางน่ากินมาก อ่าไหนซิมีอะไรคะที่ทานเนี่ยนะ
มี double choc แล้วก็ มีนมสด
double choc เหรอคะ
ร้าน
นมสดปั่นเฟเฟ่
นมสดปั่นเฟ เป้
double choc นี่ทำจากอะไรเอ่ย
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตล้วนๆหน้าตาขนมเป็นอะไรคะ
แล้วหน้าตาเป็นอะไรน่ะ
หมี
บ่ อร่อยไหมคะ
ที่สุด
สักลี
ร้านเธอ
ตอนนี้ ยู เอฟ โอ ของเราก็มาแล้วนะครับ อร่อยมาก เป็นน้ำมะเป็นมะพร้าวปั่น มีลูกเกด มีถั่ว มีรสช่อง
ลอดช่อง
ลอดช่อง มันจะลอดไปทำไมช่องเนี่ย
อุ้ยรองเท้า
ตอนนี้นะครับก็เป็นเย็นวันเสาร์ที่เจ็ดนะครับ เราก็มาเดินที่ ตลาดกลางคืนบังเอิญนะครับ เรียกว่าตลาดบังเอิญ แต่คนก็ยังมาขายของไม่เยอะนะครับ นิดหน่อย เนื่องจากว่าคนเดินยังน้อยอยู่ เป็นตลาดที่ เปิดใหม่ได้ไม่ถึงเดือนนะครับ คนเลยน้อย คนเลยน้อยอยู่ ตลาดกลางคืน <laughs> ข้าวเหนียวส้มตำปิ้งไก่น้อย ปิ้งไก่น้อย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินมารีวิวไฟในซอยบรรพตเศษนะครับ ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่ม เราก็จะเห็นว่าตรงปลายซอยด้านนู้น จะมีโซลาร์เซลล์อยู่หนึ่งเสา ด้านนี้ก็มีหนึ่งเสา ก็สว่างพอสมควรนะครับ แต่ด้านขวามือนี้ เป็นที่ดินยังว่างเปล่าอยู่นะครับ ประมาณแปลงครึ่งยังไม่มีใครมา ยังไม่มีใครมาปลูกบ้านมันก็เลยยังไม่มีไฟโซลาร์เซลล์แต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือปลายซอยนะครับ ความสว่างก็มีเพราะว่ามีโซลาร์เซลล์ มีบ้านที่ก็ปลูกอยู่แล้วนะครับเพิ่งปลูกใหม่ เสร็จได้ประมาณหนึ่งปี แล้วนี่เราเดินจากท้ายซอยจะเดินไปตรงปากซอยนะครับ ก็จะมีไฟจะสังเกตว่าไฟถนนจะเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่าโซลาร์เซลล์มันจะเปิดปิดเองอัตโนมัติ ไม่ต้องเปลืองไฟ ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นโซลาร์เซลล์เหมือนกันครับ ก็จะสว่างสำหรับซ้ายมือนี้ก็จะเป็นที่ดินที่เขาถมใหม่แล้วก็สร้างรั้วลวดหนามเรียบร้อย แล้วก็นี่ก็คือเป็นบ้านของพี่สาวนะครับ ก็จะติดโซลาร์เซลล์อยู่หน้าบ้านหนึ่งอัน โซลาร์เซลล์ที่เห็นนี้นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เสาอีกก็ประมาณ สองร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นซอยที่เราสร้างใหม่นะครับ เอาดินมาถมใหม่ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติดโซลาร์เซลล์เพราะว่าสร้างรั้วอย่างเดียว แต่ว่าบ้านยังสร้างไม่เสร็จก็เลยยังไม่ได้ติด นี่ก็คือบ้านพี่สาวบ้านป้าอ๋อย นี่ก็คือโซลาร์เซลล์อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ซื้อมาติด จะสังเกตว่าสว่างมาก นี่คือซอย นี่คือปากซอยที่เห็น นี่ก็โซลาร์เซลล์อีกอันหนึ่งนะครับ ที่เราซื้อมาติด สำหรับโซลาร์เซลล์ที่เราซื้อมาเนี่ย ถ้าอยู่ได้ถึงห้าปีก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ นี่นะครับโซลาร์เซลล์ที่เราติด ในซอยก็จะสว่างจากโซลาร์เซลล์นี่แหละครับ ตรงนี้ก็คือปากซอยบรรพตเศษนะครับ นี่นะครับปากซอย และนี่ก็คือ ซอยบรรพตเศษ นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่ซอยบรรพตเศษ เข้าไปก็จะมี บ้าน ในซอยนี้ปลูก เกือบทุกหลังแล้วนะครับเหลือแค่สองแปลงเท่านั้นที่ยังไม่ได้ปลูก แปลงสุดท้าย ยังไม่ได้ปลูกแต่อีกแปลงหนึ่ง ก็มาสร้างรั้ว รอบขอบชิดเรียบร้อยเตรียมการปลูกบ้านแล้วนะครับ จะเห็นว่าสว่างไสวมากนะครับซอยบรรพตเศษ มีนักเลงมานั่งคุมอยู่กลางซอยอยู่หนึ่งตัวนะครับ เธออย่าลืมตับไก่ให้หลาน
อุ้ยมีตับไก่ตับหมูด้วย
ได้ได้ได้
สามชุดห้าสิบเอาอย่างอื่นได้ไหมอ่ะเออเอานี่สาม
แม่นดังกันเด้ น้อชาย ยอมเห็นมา ให้ฉันมาขอประมาณเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาความสักคืนก็ยังดี เป็นยังที่มาป่ามาปล่อยเป็นยังที่ละมาป่ามาปล่อยเราแค่คอยจะกระไดที่พ่อนะใคร
ซื้อผลไม้นะครับ น้อยหนากิโลเท่าไหร่เธอ กิโลละห้าสิบบาท
แค่นะ
<laughs> เขาบอกต้องตาห่างๆไม่ใช่เหรอแก่ <laughs> ตาห่างๆมันถึงจะแก่
ไปแล้ว
เงียบไปเลย
ไม่มีเลย ไม่เห็นเลย
อันนี้เป็น ประวัติ แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับวัดพระธาตุหนองบัวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็จะมีรายละเอียดค่อนค่อนข้างจะเยอะนะครับเป็นรายละเอียดแบบสรุปย่อขึ้นมานะครับ เป็นแบบจำลองมาจากพระเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียนะครับ กว้างด้านละหกเมตร องค์พระธาตุทั้งสี่ด้านแกะสลัก เป็นพระประจำวันเกิดนะครับ ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นประดิษฐานยังองค์พระบรมธาตุ ที่ยอดฉัตรเป็นรูปดอกบัวตูมทำด้วยทองคำหนักสามสิบเอ็ดบาทนะครับ วันนี้เราก็มาทำบุญหลังจากเมื่อเช้านี้เราก็ไปปล่อยปลาแล้วนะครับ ช่วงสายๆเราก็ มาทำบุญที่วัดหนองบัวนะครับเป็นพระธาตุ อ่าเป็นพุทธคยาจำลองนะครับ ที่ วัดหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นพุทธคยา จำลองสวยงามมากนะครับมีพระธาตุอยู่ด้านใน <laughs> ฝั่งนี้ เดินวนดูกันไป เราเดินดูเฉยๆเราวนไปแล้ว
ค่าน้ำค่าไฟ
ทำเลยจ้ะ
ไม่อ้วนนะคะ
อ่ะเธอถ่ายให้หน่อย
เอาค่าน้ำค่าไฟจะได้สว่าง หรือซื้อหลอดไฟ บริจาควัด
เดินถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะเธอเดินไปถ่ายเรื่อยๆ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ คือเทียนพรรษาที่วัดหนองบัว ทำไปประกวดใน ในวันแห่เทียนพรรษานะครับ รางวัลชนะเลิศต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ นี่คือ ต้นเทียนนะครับ รางวัลชนะเลิศ สังเกตว่าสวยงามมาก ใหญ่โตมโหฬาร ใหญ่จนล้นโลงเก็บเทียนเลยนะครับ ใหญ่มาก อาหารเช้าและเที่ยงของเรานะครับในวันอาทิตย์วันนี้ก็คือ
ขนม
ขนมจีนน้ำยา ปลากระป๋องส่วนของหวานก็ไปซื้อที่ตลาดมานะมี ถั่วแปบ หน้าตาน่าอร่อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเย็นของวันอาทิตย์แล้วนะครับ เย็นของวันอาทิตย์ที่แปด เรากำลังเดินทาง กลับ กรุงเทพนะครับ จาก อุบลราชธานีไปที่สถานี เออไม่ใช่สถานีที่ดอนเมือง
เออนี่เลย
ตอนนี้คนก็ทยอยกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะซิ่ง รถตุ๊กตุ๊ก จากสถานีกลางบางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์ กลับไปที่แฟลตของเรานะครับ ทริปการท่องเที่ยว และไหว้พระที่จังหวัดอุบลของเรา ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ คอยติดตามนะครับว่าทริปหน้าเราจะไปที่ไหน
มีไฟแน่
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดสับตะไคร้ใบมะกรูดเช่นเดิมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ